บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบห้า ตรงกับวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางจุไรรัตน์ พิบูลเวช ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคตังสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหะเนเคหวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาจาราธาลาวิสเมยักขคันทัพพนาคาทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานีนังปูเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานีนังปูเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ มา โหนตุ สัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานีนังปูเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิสพเพเหวะอารันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโกภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอารันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆัญจะยานุนะมะยัมปิเยนะภควะเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวะภควโต สันติเกปเจกคาถาภาสยามาติ อัฏฐโคตาเทวตาเสยถาปินามาภาลาวาปุริโสสัมมันจิตังวาปะหังปัสสาเลยะปัสสาริตังวาปะหังสัมมินเจยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุราหังสุ อัฏฐโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาตังอาปาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายสมาคตาอาคตัมหะอิมัง ธัมมสมยัง ทักขิตา เยวะอปาลาจิตสังคันติ อัตถโคอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมากังสุสารติวาเนตานิกายตวะอินทริยานิรกันติปฏิตาติ อัฏฐโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเจตวากีลังเจตวาปาลิกังอินทกีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมัส ลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโข อปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตภคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอะเหสุงอติตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกวันตานัง เอตปะระมาเยวเทวตาสนิปติตาอาเหสุสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกวันตานังเอตปะระมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตสาตุกัง มนะสิกโรธภาสิสมิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทะโวจะ สิโลกามานุกัสสมิยตาภุมมาตถสิตาเยสิตากิริกาปรังปหิตตาสมหิตาปุถุสิหาวสลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทธา วิปัสสนามานาวิลา ภโยปัญจสเตยตวะวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตปิกโวเตจะอาตปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุลาหูยานังอมนุสนาทัสนังอเปเกสตมัตถคุงสหสังอัตสตาริงสตังเอเกสหสานังอมนุสนามัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสปาพุตาอาหุ Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje saha haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino, kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, นักขัตตานิ ปุระคิตวา อาคุมันทวารากาวาสุนังวาสโวเสโตสโกปะกะปุรินทโวทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยาสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อัตตคุสหพุเทวจารามาคิสิขาริวะอาริทากาจารโรชาจะอุมาปุปานิภาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนจกาสุเรยรุจิระอาคุอาคุวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยาสันสิโนโมตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานามาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปตุสิกาอาคุอาคุมโนปตุสิกาอัตคุหระโยเทวเยจโรหิตาวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคุเทวายสันสิโนตัสเสเตตัสสะทากายสัพเพนานาตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สุกาการุมหาอารุณาอาคุเวคานัสสหโอทาตะกยาปโมกะอาคุเทววิจักนาสตมตตา หาลกาชามิสกาจยสันสิโน ทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เคมิยาตุสิตายามากัตตกาจายสันสิโนสัมพิตการามาเสตโจตินามาจาอาสาวานิมานา รติโนอาคุอัตคุปารณิมิตา ทเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวายเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหปวุทชาติมากีลังโอกาตินะมะนาสวังตะเกโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิติมะโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะกะสมิติงวานังสหัสพมาโรกานังมหาพมาพิธิทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมาคายโยยสันสิโส ทัสเสทะอิสาระอาคุปเจกวัต สวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสัพพิกะ เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกันหสะมันดิยังเอถคันหัตถพันตตาระเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรธา มาโวมุญจิตตะโกจินังอิติตถมหาเสโนกัณหเสนังอเปสยิปานินาตระ มหัจจสารังกตวานาเพระวังยาถาภวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโกตตะโส ปัจจุทาวติสังกุโตอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาวาวากิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัตตสาวเก สาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปปมะการุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิจฉยุงสเปวิชิตสังฆามาพยาติตายสันสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ